โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ในที่สุด ก็มาฮอดมื้อนี้จนได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเฮือนหน้าซานของน้องโมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดินทางไปขอนแก่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ บ่เตียงก็มา4คนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย4หนุ่มนะทางเบาลีเบาบุญ
โดย
พี่น้องเอ้ย
มีแต่หนุ่มรอ
โดย มีแต่บ่รอผู้เดียวทอประธานป้อง
เอ้า
เอ้าว้าวเหรอ
เนาะ
ว่าแต่น้อยใจเท่เนาะ
พี่น้องเอ้ย
ย่างเมื่อช้าเจ้าก็บอกว่านั่นแหละ
บ่
อย่างเมื่อบ่
ย่าดอก
เฮ้ยอย่า
อดเอา
คิดได้ก็อดเอาแต่เจ้าของคิดได้ดีกว่ามันนี่
อ้าวพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
บ่เทียงดอกเนาะ
ว่าหยอกว่าหยอก
เอา
น้อยใจดีจังนี่เนาะ
บ่ดอก
พี่น้อง
เห็นหน้าเหี่ยวๆยันแม่นอยู่เด้
บ่รักขี้ฮอดเมียแล้วได้
บ่
ว่าสวมมันต้องยิ้มเนาะ
อืม
เขาสิไปพุ่นน่ะเด้
แม่นเจ้าไปเจ้าต้องมันไปบ่ฮอดได้สามันก็
บ่ว่าตรงๆไว้ยิ้มหมดค่อย
อืม อืม
<laughs> นี่เช้าไปก่อนช่วงนี้
ไปบ่ฮอดมันก็ยังช้ำอยู่บ้านคือเขาไปกะกันไป
อื
ว่า
ฮอดยังว่าสิ
ม
เดี๋ยว
ดีใจเด้
ให้ซูเปอร์เขาเห็นใจโอ้ยพาเราไปก่อนจังซี่นะเฮ็ดเช้าไว้ก่อน
เดี๋ยวพาไปดิ
เห็นใจ
ให้เราเห็นใจคนแน่โอ้ยพาไปก่อนเนาะ
เอาเห็นใจก็ต้องเห็นเงินในกระเป๋าคนนั้นไหนเนาะ
แม่น เติมน้ำมันเนี่ยจักเต็มทางแล้วก็เลี้ยงชาบูชาบีแล้วก็น่าสิพาไปอยู่ข่อยเบิ่งนี่
ขายของช่องสอบหนึ่งมื้อเช้านี่ก็ได้
<laughs>
<laughs> สิได้ซำใด
พออยู่ว่าสองศพเนาะ
ยันบ่พอดอก
ไปใช้น้องไปหับน้องโม่เป็นได้แล้วหรอบ่
ไปพี่น้องเลยเดี๋ยวไปหับน้องโมก่อนบัดนี้ ไปพี่น้องเลยเนาะ เสียวไม้บ่ดังเนี่ยกับปานนั้นจักมีหยังบ่ยา มีเงินเด้อซื้ออยู่ไม้อยู่เซ็นทรัลขอนแก่น
หนูได้อยู่ได้ข่อยกัน
บ่ได้อันนั้นซ้ำนั่นปานใดนะคือถามเบิ่งรอบก่อนนะคือว่าน้อยๆนึง
ไปจังซี่แล้ว
น้องเลยเนาะ
อยู่ได้ไหมกันสั้น
มีหมอใหม่อีกบ่
บ่แม่มันบ่ฮอด12,000นะบ่บุตรหมื่นเท่าไหร่
โอ้
ต้นๆโอ
แล้วเลยเนาะ
้สบายดีล่ะ
สบายดีสบายด
สบายดีน้องโมี พร้อมก็ตะหึงแหละ
แม่น
ป้า
เราจนนอนถ่า
นอนหลับ
น่าพี่น้องเอ้ยใช้อันเมทามีได้ซะ
นอนรับถ่า
แม่บ่อยู่
เมบ่อยู่จ้อย
แม่น
เอ้า
นะเกี่ยวข้าว
บ่ได้รอนั่นเลย
ปล่อยเราชงลูกสาวเลย
โดยบ่ได้ส่งบ่ได้นั่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดูคือเขาเหีย
คาเวียกคางานเนาะ
เพราะว่าเราก็ เคยนั่นแหละเนาะ
ป๊าโธ่
เบิ่งหามีอย่างแน่น่ะ
มือด่ามาบนกระเป๋าใหญ่แท้น่ะ
ขอเปิดเบิ่งหน่อยได้บ่
เจ้าสิไปหลายมื้อดีดอบ่นี่
เนาะ
อ๋อพี่น้องเอ้ยกระเป๋านี่บ่ตะกี้น่ะมาเบิ่งดูหาเนาะ
บ่ได้มาหาเราแต่เฮิงโยบลงแล้วคางกันเนาะ โยบลงแล้ว
บ่เบิ่งได้เฮาบ่ค้นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
คนบ่
แต่ว่า
มันอันนี้ซื้อ
มันเป็นมารยาทพี่น้องเอ้ยไปค้นกระเป๋าเรา เนาะ
ถ้าเพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นหาสิเปิดให้เบิ่งบ่
บ่จ้ะเนาะ
อ๋อ
บ่เบิ่งก็ได้ฮู้แต่ว่ามันใหญ่ก็พอแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
คิดว่าสิไปจักมื้อคิดว่าน้องโม
ก็คิดว่า3 มื้อแหละ 3 มื้อมา
3 มื้อ
ถามทั้งมือมา
โดยโดยโดย
แม่น
ถ้าโดนกูหันได้ซะ
อ้าว โอ้โห
พี่น้องเอ้ย ถือเงินไปเพื่อในเด้อเนาะโดนก็ได้ผมมีเงินได้พี่น้องเอ้ย
อ่า
โทรหาเอ้ยจ่าอยู่บ่
บ่ได้โทร
อ๋อพี่น้องเอ้ยไปโทรลิ้นเราแน่ลงไปตั้งแต่เรา
อยากเห็นน่ะ
คิดฮอดเราเล่นมาหาก็มีได้เนาะ
คิดถึง นะว่าบ่ช้าง
พี่น้องเอ้ย พาก็จะไปลิฟต์เลยบ่หรือว่าโทรมาลิ้นน้ำอยู่บ่
โอ้2-3เทื่อ
ไหวแล้วหาเงินแล้วเราบ่เบิดเงินหลายเลย <laughs> ทำงานหาเงินแล้ว
แม่นเนาะแล้วก็เป็นเดือนพี่น้องเอ้ยแล้วพักก็ได้ ก็ หาเงินหาคำมาเฮ็ดนี่เด้เฮือนเราพี่น้องเอ้ย ให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกรอบเนาะผ่าเฮือนผ่าซ่านนั่นนี่แล้วก็ เดี๋ยวมาเฮ็ดเฮือนให้มันแล้ว
คู่เลยเนาะ คู่เยื่อยไปละ
อีตนพี่น้องเอ้ยเราก็ได้
สู่ผู้เดียวเนาะ
อยาก ดอย อยากเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วเนาะ บุกบืนผู้เดียว น่าเห็นใจเราอยู่พี่น้องเอ้ย
คือสิไปเตะกีฬาแข่งกีฬาแบบนึงแท้น่ะ เนาะ
บ่ได้ไปแข่งแล้วเกือบ มี อันเอ้ยปานนี้ก็มีเป็นคำชื่อให้เนาะอันนี้ได้ 3,700
โอ้ ถุงข้าวนี่นะ
แพงจะได้
3,000พุ่นบ่นี่
3,700
เจ้าสิว่าหยังนี่น่ะโอ้
ปอดโต
จะมาบ้านเฮาบ่ถือขี้ฝุ่นซักก็ได้แต่ถือขี้ฝุ่นนี่
พี่เจ้าข่อยเว้าอยู่ข่อย
เฮาบ่จักได้เบิ่งบ่เพลินเนาะ
สิได้ข่อยเว้าอยู่
แม่น
บ้านนอกเฮาเบิ่งบ่คือว่าของธรรมดา
แต่ว่ามันก็นุ่มต่างกันอยู่นะ
สมราคานั่นแหละเนาะ
คือสิไปเตะบานเตะหยังซับ <laughs>
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเลย
ลองเบิ่งดูลองเตะบาบุญแทนบานมึง
ลองมึงสิ
<laughs> โอ้ยเนาะ ป้าเงียบเหงาเนาะบ่คือคืนคือแต่ก่อนบ่แม่นพี่น้องเลย
เฮ้ย
อยู่ช่วงเกี่ยวข้าวแน่ๆบ่
ป้า
ข้าว
เตียงไง
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพร้อม น้องก็เกี่ยวได้อยู่บ่
ได้หาบข้าวพอวัน
ปาโต
ไว้
หาบข้าวพร้อม
เนี่ยมันฉีกบ่
ก็บ่เห็นเป็นหยังเลยแหละ
อันนี้นั่นน่ะบ่น้องเบิ่งให้ขออนุญาตเบิ่งได้บ่มันปกติแล้วบ่
หิงแล้วเนาะโอ้ฉีดปงเลย
หาห้องน้ำพู้นแล้วเช้านี่ก็เต็มโอ่งนึง
หาบ่น้ำ
ลุงเฮิมมานำบ่เห็นบ่ลุงเฮิมมาถ่ายคลิป
มาให้ช็อตหาบน้ำ
พอดีเต็มโอ่ง
บ่ได้บ่ได้ตึงบ่ได้หยังบ่ซะ
บ่
โอเคนะไวเนาะหายไวอยู่เนาะ
อ๋อใครอยู่ พี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงอันนั่นหมอเพิ่นบอกว่าบ่จักเดือนก็
สอง
2 เดือนบ่ให้เฮ็ด
อย่างกับ
หนักเด้เพราะมันหนักหลายยันมันเส้นเลือดเส้นหยังนั่นแหละมัน
แต่ว่าเฮาบัดดื้อไปก่อน
เฮาก็ แม่นเพราะว่าลองเฮ็ดเบิ่งมันบ่เห็นเป็นหยังหั้นนะ
มันเฮาดื้อก่อน
แม่นคำแบบว่าเราบ่เฮ็ดก็บ่มีไผเฮ็ดก็จำเป็น
บ่แต่ว่าหน้าเรานี่ลงหลายเนาะตะกี้ไข่แล้วก็มันนี่ลงหลาย
จำเป็น มันก็แนวมันแล้วเนาะบ่ลงมันก็บ่แม่นผ่าตัดแล้วนะบ่
แต่ว่ายังบ่ได้เต็มที่บ่
ยัง
ยังอะนะ
ยังโอ้ยังหลาย
ยังบวมอยู่
ยังหลายเนาะ
โดย
เพื่อสิเข้าล็อกนี่เป็นปีเป็นช่องพุ่น
พุ่นแหละ เสียเวลาอยู่
พี่น้องเอ้ย
แต่เรากันผู้งามขึ้นหลายบัดนี้เนาะเริ่ม
คือ
อันนี้ก็หาก็เดือนปลายเนาะ
นั่นแล้ว เดือนปลายเดือนปลายนี่
ยังบ่โดนปานใด
แล้วบ่ดีย่องงามถือเงินไปได้อยู่บ่
<laughs> เอาก็เราก็งามกูเนาะบ่ตูนเรา
ก็แนวมันแหละเนาะ
น้องเพิ่น หน้าตาดีอยู่แล้วนะ
แม่
ไปใส่เขี้ยวใส่หยังให้งามแล้ว
ปกติแล้วก็
นะ
บ่แต่งได้นี่แล้วบ่ได้แต่งหยังได้นี่น้องเพิ่น
หัวบันไดบ่แห้งแล้วบัดนี้เนาะ
เอาน้ำหดบ่
จังว่านี่นะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามีแต่ไปรักษาพาน้องเพิ่นไปรักษาให้ ดีให้เศร้าก่อนจังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็อายุจักปีแล้วเนาะ
21
ใช้หากันใช้ปีนึงเนาะ
โดย
โดย
แต่ซ้อมเบิ่งนี่ เราดีเราเศร้าเรานั่นเตือนงาม บุตรแต่ผู้บ่าวมาดินน้ำบาน
น้องอ้ายก็ยังอยู่ได้
โดย
โดยมีอยู่
อ่า
ใส่บ่คำบ่
บ่คำโอ้ช่างไฟ
สั่งไผอยู่แล้วสิมาอยู่อยู่บ่
อ่า
เราเห็นแต่โคบบ่แล้วบ้านนาเพงไฟฟ้า
ช็อตบ่
ไฟฟ้าช็อตบ่
จะยังแล้ว
โอ้
พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
แม่นหยังไฟฟ้าช็อตได้เลยนี่
จะยังแล้ว
ไฟฟ้าช็อตกัน
พี่น้องเอ้ย แล้วก็ลูกสาวซัมบาผู้เดียวเนาะอยู่กับแม่พี่น้องมีพี่น้องอยู่แต่บ่ได้อยู่ ถ้าว่าผู้ใด เบิ่งคลิปเบิ่งหยังก็สิบ่ได้สิเป็น เคยเฮือนน้องสาวหมูก็ต้องมาอยู่พี่ได้พี่น้องเนาะบ่ว่า
มาเลี้ยงแม่เลยเนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย
แม่เรา
เลี้ยงแม่แล้วแม่ผู้เดียว
ทิ่มแม่กับบ่แม่นแนวอีกแล้ว
บ่ได้
บ่ได้อีกเนาะ
อย่าเผาออกมันตัวไหน
น้ำมือตะพ่อมันเนาะรักษาตัวนี้ให้มันเศร้าก่อน
ให้มัน งาม 100%ก่อน
แล้วแต่น้องเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยนั่นก็ได้เนาะ คือ เฮาก็มีหน้าที่ที่ว่าช่วยน้องเพิ่นให้ ให้มันสมบูรณ์แบบเนาะให้มัน
หรือว่าไป
เรียบร้อยแล้วก็ ยังบ่ได้ไปซะเท่านี้เด้บ่เตียงว่าเนาะเนาะเนาะ
โดย
ไปเท่านี้ยังบ่ได้ใช้ฟันนี่บ่
บ่ได้ใส่ดอก
เทื่อหน้าอีกนี่มีเทื่อหน้าอีกบ่
ยังมีที่ไหนแล้วต้องไป
เทื่อหน้าก็ยันยัง
ยังอีกอยู่
ยังอีกไร
โดย
ป๊าดโธ่
ได้ขั้นตอนอยู่เนาะ
ได้พี่น้องเนาะ
โดย
เดี๋ยวเพิ่นสิบอกน้องเนาะ
มีสิบอกไปอีก
ว่าแนวใดแนว
คือว่าถ้ามันบ่แม่นเรื่องน้อยๆเนาะมันเป็นเรื่องใหญ่อยู่
แม่น
กินข้าวกินน้ำได้ละ
กินแล้ว
ข้าวเช้าบ่
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงจนกินฮอดข้าวเที่ยง
เฮายังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่
ยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่
โดย
พี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวจังไปแวะหากินอยู่หม่องเก่าหม่องนั่นเฮาพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่กระเป๋าใหม่เลยบ่นี่
อันกระเป๋าอันเพิ่น FC เพิ่นเอามาฝากกันบ่
เอามาแต่ตอนนั้นน่ะบ่นี่
แม่น
อันนั้นก็ตัวนั้นก็แม่นบ่
บ่
เออนั่นกระเป๋าเราเองคักได้เนาะบ่ตูนเนาะ
โอ้สุดยอด
งามเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
มันเข้ากันเนาะกับเจ้า
ใหญ่จนกันกระพุ้งเลยบ่
จำกันเลยนะจะว่าว่าซะ คือกันได้ดีกว่า
โอ้
สมชวนอยู่ข่อยว่าอยู่
ยโหดแล้ว
สมชวนข่อยว่าอยู่
เออเนาะ
เนาะ
เข้ากันอยู่ไหน
โลด เออ
อ่ะ
ถ่ายข่อยพายนี่กระเป๋าทับคอ
เอาให้มาประตูนไพ่มึงด้วยฮะ
ลองโลดเชื่อข่อย
ประตูนไพ่มึงด้วย
ข่อยเบิ่งคักแล้ว นั่น
บ่ทางหน้าอยู่พี่หรือว่าทางหน้าอ๋อนี่
นั่น
พี่
โอ
เออ้ โอเค
อืม น่ะมันบ่เข้ากันข่อยว่าอยู่
เตี้ยกันบ่
มันใหญ่กว่าเด้
โอ้ย
แบบบ่มันย่างมาดูช่วงชิเงียงข้างเดียวแท้ โอ้โห
เฮ็ดเอา โอ้
แฮงคือคักกันเลยนะ
ย บ่สายมันสั้นงานได้บ่
นะสายเพิ่นนี่บ่
ได้แค่นี้มันจะสไตล์หิ้วอันนี้เนาะ
มัน สไตล์หิวได้
หิ้ว
ตายหิว
บ่ดี แม่น ประมาณนั้น
คืออยู่
FC เพิ่นเอาให้
โดย
รอบก่อนเนาะบ่เตียงเนาะ
เท่าไหร่เนาะต้องสิแพงแท้
นี่ก็บ่คัก เพมคักครับ
กรุงศรี
อยุธยา
กรุงศรี
บ่แม่นเนาะ
ธนาคารกรุงศรี
ธนาคาร
บ่แม่นอยุธยาธนาคารกรุงศรี
หน่อย
โอ้ธนาคารบ่ได้เอาให้พี่น้องนี่เนาะ
อ้าวบ่แม่นกระเป๋าเนาะ
เอ้าคือหิวไอ้คักแท้
โตเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยเฮือนซานคันใดคันด่างแล้วพี่น้องเอ้ย
หน่อย
อันนี้คือมันยังอันนี้เนาะ
ปิดไว้
พาละไง
ปิดที่บ่
ฝาละไง
ที่
พาละไงปิดบ่แบบบ่ให้ยันแบบสัตว์สาวาสิ่งขึ้นเด้
เอ
แบบว่าบ่ให้หมูมากาไก่ขึ้นเด้เนี่ย
อ โอ้ยไก่มันก็บุบพุ่นแล้วมันก็บินข้ามไปพุ่นแล้วแหละ
บ่มันบ่ได้บินใด
มันสิย่างขึ้นบ่ส่วนหลาย
แม่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่คุ้มคิดว่าเตียงเนาะพี่น้องเอ้ย แต่
จักสิแม่นอยู่บ่ติ
มันเคยกินข้าวมีข้าวสอกข้าวสารก็
จัน สุนัขนี่สิได้อยู่ พอแล้วก็เฮือนน้องโมนี่ก็พอแล้วได้เนาะผากระจงผากระจาดเราก็ได้
พอแล้วพี่น้องเอ้ย
ผูเบิดเลย
คู่ว่าล่ะ
คือว่าอันเห็นบ่เสียงอันนั่นช่างศอกช่างเสาให้ได้ซะน้อง
โดย
เพิ่นสิอันน่ะเฮ็ดไปฮอดขั้นตอนใดอันอ้ายนี่บ่อ้าย อันออฟนี่บ่หรือว่าช่วยผู้ใด
บ่รู้ชื่อเพิ่น
บ่ฮู้ชื่อบ่
เพิ่นมาออกชื่อที่
เพิ่นว่าสิ ตั้งเรือนใหม่
ตั้งเฮือนใหม่ให้ อ๋อสิตั้งให้จนแล้วเลยบ่
ก็บ่รู้
อ๋อแต่ว่าเพิ่นก็คอยซอยไปทีละเล็กทีละน้อยเนาะ
มีแต่เสาบ่
ซอยเสา
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะพอเสาจักต้นเนาะเพิ่นส่งมา
เจ็ด
นี่ไม้ดูน้องเอ้ยบ่ได้ยิน นี่ก็จักสิได้ยินบ่ได้ยินเนี่ยไม้ก็ใกล้สิ ไปอันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไม้ก็สิตายแล้ว เอามีแต่ว่า
กันว่าซอยเต็มเรื่องว่าซอย
มื้อนี้ก็สิพาน้องหมู่เพิ่นไป
ถามต่อไป
เดินทางสู่ขอนแก่นพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ไป นำกัน4คนรอบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาทั้งน้องหมู่ ก็พอดีเต็มคันรถพอดีพี่น้องเอ้ยก็สิไป เรื่องที่ว่า confirm ได้แนวใดบ่เตียงก็ยังบ่ฮู้ว่าไปหมอเพิ่นสิว่าแนวใดก็ยังบ่ฮู้เนาะน้องหมู่เนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นนัด ไปตามหมอนัดไปตรวจแล้วเพิ่นว่าแนวใดเพิ่นสิให้เฮ็ดจังใดก็ยังบ่ฮู้เนาะในขั้นตอนเฮาก็ยังตอบบ่ได้ว่าสิไปจักมื้อจักยังบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปพุ่นแหละจังว่ากันถ้าได้ เพิ่นว่าอ้าวโอเคบ่มีหยังได้แต่กลับมาใหม่แล้วจังว่ากันก็จังว่ากันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า
ไปมันสิ
เพิ่นว่ามันมีนั่นนั่นนี่ก็อันตอกแตกก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ยังบ่ฮู้ว่าเท่าใดจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ไปรุ่น ไปชมเบิ่งนํกัน แต่ว่าไปรอบนี้ ก็ถือว่าบ่เป็นการที่แบบว่า รุ่นระทึกพอปานใดพ่อแม่พี่น้องเนาะไปตามหมอนัดก็มีแต่เพิ่นนัดใส่แขวใส่ฟัน แล้วก็ให้เพิ่นเบิ่งแผลว่าต้องอิหยังเพิ่มเติมเนาะต้องเฮ็ดหยังอีกเพิ่มเติมพ่อแม่พี่น้องบ่คือแต่ก่อนรุ่นแต่ก่อนนั้น รุ่นกันหูรับตับใหม่แบบใจหายใจคว่ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเข้าห้องผ่าตัดก็ เฮาบ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นสิเป็นจังไดก็พี่น้องเอ้ยก็รุ่นกันอุตรุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็ผ่านมาได้ละจุดๆนะพี่น้องเอ้ย จุดที่ว่ามันหนักหน่วงนะผ่านมาได้แล้วก็มีแต่ว่า รอบนี้ก็มีแต่พาน้องเพิ่นไปตามหมอนัดหมอเพิ่นว่าจังใดก็ยังบ่ทันฮู้ ไปรุ่นส่วนนี้แหละพี่น้องเอ้ยหมอเพิ่นสิให้เฮ็ดจังใด ใช้ฟันแล้วก็ฟันก็ใช้แบบใดค่าใช้จ่ายมันเท่าใดก็ยังบ่ฮู้ ส่วนนี้พ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ อันนั้นใบนุ่งใบนัดน้อง
เอาแล้ว
เตรียมพร้อมเบิดแล้วเนาะน้องเนาะ เพราะว่าอย่าลืมมันก็นั่นอีกได้พี่น้องเอ้ยใบนัดเพิ่นแต่ว่าเลยนัดอยู่2มื้อแต่บ่เป็นหยังบ่เตียงโทรไปให้ทางหมอไผกับพี่วิสารหมอวิสารขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นประสานให้ ว่าขอเลื่อนได้บ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อวานนี้ เฮาก็ไปแจกโรงทานเนาะทั้งสองวัดได้วัดบ้านหนองผือแล้วก็วัดบ้านโศกว่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เอาบุญเอากุศลนำกันเต็มอิ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อวานนี่ก็เบิดเลยทีมงานเนาะก็ ไปนำกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยก็ อิ่มบุญอิ่มกุศลกันมื้อนี้ก็ต่ออีกพี่น้องเอ้ยก็พาน้องเพิ่น ข้ามไปไทยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้บ่เตียงก็ ไปไทยเรื่อยได้พี่น้องเอ้ย FC บางคนก็จนคอมเมนต์ว่า ฉันบักเที่ยวไปมื้อหน้าเนาะบ่เตียงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะข้ามไปมุกนี่ข้ามไปมุกนี่ข้ามดุอีดีพี่น้องเอ้ย <laughs> ช่องจะมือไปทีนึง เนาะเดี๋ยวก็พาแม่เฒ่าไปกวดเดี๋ยวก็พาแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ โน่นนี่มานั่นก็พาน้องพาอีกพี่น้องเอ้ยไปต่อยาเนาะเดี๋ยวก็นั่นนี่พี่น้องเอ้ยไปดุยอมรับบ่ดุอยู่ พี่น้องเอ้ย เอาก็เฮาก็ไปเวียกไปงานนี่แหละบ่ได้ไปลิ้นไปหัวดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรอบนี้ก็ พาน้องโมไปเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยจักสิฮู้บ่ฮู้จักมื้อแต่บ่เตียงคิดว่าบ่เกิน 4-5 มื้อประมาณนี้เนาะอย่างเฮิงก็เพราะว่าไปตามหมอเพิ่นนัดแล้วก็ เดี๋ยวจังใดก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามี
แล้วลงหลังข่อย
บ่ตูนก็คือว่าคิดฮอดลูกคิดฮอดเมียอยู่
โดย
โทรให้เมียมาอยู่แถวโคราชมันยังบ่ได้บ่เดี๋ยวบ่เตียงสิพาไปก็ได้แถวใกล้ๆซำนะ
ยังว่านี่นะ ยังบ่ได้เอาโลโปข้าวอยู่อะ
บ่ได้เอาโลโปข้าวอยู่ปานนี้
ยังอยู่มื้อนี้
อีต้นพี่น้องเอ้ยท่านป้องเขาก็ห่างลูกห่างเมีย ก็สงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อีหลีเด้เพราะว่าบ่เข้าใจความรู้สึกหรือถ้าเป็นบ่เตียงก็คือกัน
อืม
นะพี่น้องเนาะ
เฮ้ย
บัดอันน่ะเมีย เมียผัดอยู่วังหนึง ลูกผัดอยู่วังหนึงพี่น้องอยู่นำกันกับลูก
โอ้ยว้าวเลยแฮง สิเช็ดน้ำตา เนาะ
อย่าเว้าซะ
เอ้ย
อย่าเว้า
ไม่ดีบ่เฮ็ดเอาบ่นี่
หัวมันข่อยน้อยเนื้อตำใจ
มันค่อย
บ่
ได้
ตีแล้วข่อยเองที่จ้างเมียไปด้ามมือนี่ก็ยังหายใจหายว่ำๆอยู่เด้
อีหลีเอา สมมุติว่าบ่บุญเอา
ฮะ
น่ะ
สมมุติว่าเจ้า
ลองดู
เออ
อ่า
สมมุติว่าสมมุติว่านี่เจ้าก็เข้าใจเจ้าแพงอยู่บ่ลูกเจ้าตอนนี้เอา
อ่า
โอ
ลองเบิ่ง้เอา
ทางเว้าแท้
อ้าว อ่าเอา
จะแพงอยู่บ่
อ่า
แพงนะ
บัดนี้สมมุติว่า เมียเจ้าก็แพงบ่
แพง
อ่า
เจ้าอยู่กับลูกอยู่ผู้
อืม
อีกมองนึงมันเมียเจ้าอยู่อีกมองนึงเจ้าคิดได้เอา
บ่ สมมุติว่าให้ป้าจอยไปหาเงินอยู่ไทยเอาว่าง่ายๆแต่เจ้าเอาลูกอยู่เฮือนหั่นน่ะ
อืม อ่า
ฮะ
เจ้าจะคิดได้บัดนี้
บ่ได้นะข่อยนะ
บ่ได้ห่า
อ่า
ยอมบ่ลีก็ยอมคือกัน
เว้า
บ่ได้ฮะ
บ่ไหว บ่
อาทิตย์หนึงนี่ก็ไหวแล้วแม่นบ่ล่ะ
บ่ไหว
บัดประตูเราเห็นใจแล้วอยู่ได้จังว่า
เว้าตากระบะเรานี่เนาะ
เอาดีแล้ว
อีจังบัดน่ะ
อยากไปบ่ประตูอยากไปหาเยี่ยมเมียอีกอยู่บ่
สิเป็นปีพุ่นแล้ว โยแต่มีโอกาสก็อยากไปอยู่นั่นแหล้ว
โอกาส
อ่า
อ๋อ
โอกาสมันก็
ต้องหาโอกาส
เว้ากันหลายอย่างเนาะ
หลายอย่าง
โดย
หลายอย่างมันต้องโอกาสนะแต่ว่าโอกาสมันก็ไปได้อยู่
แต่ว่า
เงินคำ
เรื่อง
เงิน
เฮานี่
เงิน
นี่แหละ
แหละเนาะ
เรื่อง
ตัว
เติม
เงินเรื่อง
จำ
น้ำมันรถนะ
คำ
คือน้องโมแล้วก็บ่ได้มีหยังมากมายมีแต่ว่าหมอนัดแต่ซื้อหมอเพิ่นว่า
ว่าไง
โดย
ได้ก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ยเรื่องตัวนั้นมันก็บ่ได้ถ้าคือรอบแรกเนี่ยมันถ้าบ่มีคนเบิ่งน้องเพิ่นก็ถิ่มบ่ได้อีหลี
แม่น
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าผ่าตัดเลยเฮาต้องดูแลแต่ว่าอันนี้ก็บ่หนักปานใด
เราเคยเข้ากรุงเทพอยู่บ่
ยังบ่ได้เคย
บ่เคย
ยัง
บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่
บ่เคย
ของแรก
เคย
ไปอีก
ช่ำบาทนี่
อ๋ออยากไปอยู่บ่น้อง
อยากไป
อยากไปอยู่
โอ้ยเข้าทางไปซั่น
เข้าทาง
ทางวัดดูรถบ่นี่
เออสุดยอดนั่นแหละโอ้ย
สุดยอด
พาสปอร์ตนี่ก็มีคือกันเนาะ
อ๋อเราบ่เคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยจักเทื่อเนาะ
อ้าวบ่เคยอ้าวเราก็พาสปอร์ตเราก็มี
มีไดบ่ดีได
ที่น้ำเจ้ามีเงินพาเราเลี้ยงเขาเรากว่า
ไป อ่า
ถามแล้วรถเงินถือเงินไปเท่าไหร่
โดย 30,000 ปลาย
ว้าว
ไอ้อยู่อย่างนี้
อุ่นใจแล้ว
พังเบิ่ง ถือเงินไป 30,000 ปลายสามคนเรารวมสี่คนรวมกันยังบ่ซ้ำเรา
บ่ได้พอซ้ำ
บ่ได้จำน้องเพิ่น
เจ้าเท่าไหร่
3,000
บริ
5,700
5,700 บ่บุญ
ตรง
2,000
2,000 พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
รวมกันในผู้ชายเขาต้องม่วงคนเดียว
มีเนาะ
ค่าหืดเงินผู้ใหญ่เพิ่นบ่
เงินผู้ใหญ่เพิ่นแต่ว่าอันนี้คือน้องเพิ่นสิถือไปเท่าใดก็ย่าพี่น้องคือบ่เตียงเคยบ่ได้เกี่ยวกับแต่เฮาได้
เกี่ยวกับเงินส่วน
คือรอบก่อนแล้วเราถือไป200,000บ่เตียงก็บ่ได้แตะแม้แต่บาทเดียวเนาะ พี่น้องเอ้ยทุกบาททุกสตางค์ก็คือจ่ายค่าหืดค่ายาให้น้องเพิ่นเบิด แล้วมันบ่พอซับเงินรอบก่อนนั้นบ่เตียงก็ได้เปิดสมทบ นะ ผู้ใหญ่ FC ก็ ฝากเข้ามาจนเหลือพี่น้องเอ้ยเหลือแล้วกลับมาก็มอบให้น้องเพิ่น 61,000 พี่น้องเอ้ยเหลือจากที่รักษานะเพราะว่ารักษามัน บ้านน้องเพิ่นมอบให้บ่เตียงนี่190,000แล้วก็ บัตรค่ารักษาน้องเพิ่นนี่รวมๆแล้ว200,000ปลาย เนาะแต่ว่าลำพังแต่เงินที่ถือไปแต่บ้านนี่บ่พอบ่เตียงก็เลยเปิดสมทบใหม่ พี่น้องเอ้ยแล้วก็ เหลือจังหันก็มอบให้น้องเพิ่นเพราะว่าเงินซื้อกินซื้อยากเติมน้ำเมือกน้ำมัน บ่เตียงก็บอก พ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC แล้วก็บอกหมู่คู่พร้อมที่ไปน้ำกันนี่เนาะ ควักเงินตัวเองได้พี่น้องเงินส่วนตัวไปด้วยใจ นะ
ตอนนี้เงินตัวเองคือเก่า
คือเก่า
ไปเป็นหมู่เป็นคู่กันเนาะ
โดย
เงินตัว
ไปน้ำกันพี่น้องเอ้ย
จะไปแว่ทอนอีกอยู่บ่
ฮะมันมีทอนนะ
ไปยืมให้แม่มิกบ่
ยืม
มีแต่พังลงอย่างเดียว
จะพัง
ถอนขึ้นมุ้ย พี่น้องเอ้ย
เนาะ
บ่เตียงกับพอมีอยู่บางหนึงกับพี่น้องเอ้ยก็ว่าเดือนนี้ก็ หนักอยู่บ่เตียงก็เพราะว่าช่วยทั้งอาจารย์แน่20,000ช่วยลุงเฮิมแน่ พี่น้องเอ้ยบัดนู่นนี่นั่นแน่แล้วบัดพาแม่เฒ่าแม่ไปหาหมอพาแม่เฒ่าไปหาหมอภายในเดือนเดียวเลย
ไปเรื่อยอยู่
แม่นบ่เตียงก็เลยแบบว่าได้อยู่บ่ได้ตัวบ่ได้อำพี่น้องเงิน YouTube ก็พอได้ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันหลายเนาะพี่น้องเอ้ยก็หลาย
คือเห็นแหละเนาะ
คือพี่น้องเห็นนั่นแหละบ่เตียงก็แล้วก็บ่ด้วยความที่บ่เตียงแบบว่า ใช้จ่ายเงินแบบว่าแบบคือพี่น้องเห็นนั่นแหละทำไปเลยควักไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยเป็นคนเก็บเงินบ่ค่อยอยู่ว่าง่าย
ๆอย่างเหนียวบันไดเนาะ
พี่น้องเอ้ยคำว่าคือไม้ก็แบบว่าไม้หยังประตูไม้งิ้วบ่
ไม่งิ้ว
ไปพลอยเนี่ย
ไม่ติ้วบ่
ไม้ติ้วนี่เหนียว
เหนียวเนาะ
ไม้ติ้วนี่เหนียว
เหนียว
ไม่งิ้วมันเป็นได้ไม่งิ้ว
มันพลอยจะเหยียบงามันกว่าว้าเลย
เลยเนาะ
บ้านนั้น
ไม่ยุ่มปันไหน
เลยไม่ยุ่มกกจำปา
ไว้
นี่
โดย
แต่ไม่ขามนี่มวยว่า
บ่ต้องว่าถึงแม่นเพิ่นแล้ว
เห็ดมาข้างกาซับหัวจนบุ้มยังบ่ไป
ยังบ่แตกดิ
ยังบ่แตก
มันเป็นไม้นั่นเป็นแบบ
ห้องโกโก้เดี๋ยวข่อยไม่
เอาพี่น้องเอ้ยบ่อะไรใจกันห้างไปลาบไป พี่น้องเอ้ย
ไปขึ้นรถแล้วไป
เลย ไปพี่น้องเอ้ย
ไป
ประธานป้อง
คือเก่า
คือเก่า
คืออยู่บ่ดิ
ฮะ
คืออยู่บ่หิน
มันก็คืออยู่
คือคนหับใช่บ่
มันหลายคือได้โอ้ยระวังเหยียบได้
โอ้ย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 
อย่าเด้อเหยียบต่อได้
มันก็ดำเกินกับเสือเขาแท้
โอ้ยเนาะตกใจเลยก่อย
โอ้ยว่าคำว่านี่บ่ท่วงเหยียบไปนี่
นี่บอดีแต่ว่าหิวเข่าวเมื่อกี้นี่
ไอ้โคตรเนาะ
ไปประตูนเฮ้ยกลัว
ไอ้กลัวหำ
ไป
แล้ว
งัวเหี่ยว กลัวหำงัว
เด้อเตะใบแล้วนี่
โดย
พี่น้องเอ้ย เอา
ไปน้องโมนั่งหน้าเลย
ไป มีแต่ให้อีหล่านั่งหน้าก็ได้น้องเอ้ยเพราะว่า
กัน
มันอันน่ะหลายแน่จักหน่อยรอบนี้คนหลายแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ไปก็เลยนะให้น้องเพิ่นนั่งหน้าเพราะว่ามัน อึดอัดเดี๋ยว ขี้โพนบอดี้สิทับ
โอ้ย
บ่โยกได้พี่น้องเอ้ยบ่โยกเนาะโอเค
โอ้ยทับดีเด้
เพราะว่าน้องเพิ่นเป็นผู้หญิง นั่งเออัดกันได้ก็บ่คักปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นเนาะ
ไป
ใช่
ประธานมาใช้เจ้าในใด
ได้เปิดไปให้เราเนี่ยเรารอนี่อยู่
โอเค อ๋อหรือว่าสินั่งดังนะ
รอกัน
บ่แม่นบ่ใช่นะ
บ่ ประตูนเจ้าเข้านี่เป็นยัง นี่
ขออนุญาตบ่ได้พาน้องมูไปหาหมอจ้ะ สิเปลี่ยน
พระเจ้าบ่
เป็นข่อยแล้วบาดนี่ ฮะ
ฮะ พอแล้วมันเสียเวลาไปแล้วจังว่ากัน ประธานป้องนี่นั่งกลางนี่เนาะ เข้าท่า
เก้า นี่แหละข่อยฮู้ชะตาข่อยได้รอบนี้ เบิ่งหมอนเอาไม้ข่อย ข่อยปวดหลัง
เอา
เฮ้ย
สิประมาณนี้ลองดูฮะ
บอลี่ ลองดูเบิ่ง
ยิ่งดีตัวข่อยตัวน้อยเนาะ
เดี๋ยว
ขึ้นหน้าเบิ้งขึ้นหน้าเบิ้งก็
พี่น้องเอ้ยอึ๊บ
อ๋อแล้วว่าให้4 คน
เมาบ่อยู่
ยิ่งดีตัวข่อยตัวน้อย
อ๋อดีแล้วบ่จันเรา
บ่แต่ว่าเราลองเบิ่งถ้าบ่จันมาถ้าบ่จันมา
เอ้า
ก็ได้อยู่อีก
มันก็ได้แต่ว่ามันระยะทางมันยาวมันเมื่อยได้
เมื่อย
แม่น
อันนี้พอดี
พอดี
งำกัน
งำสว่าหน้าหนาวก็บ่ได้อุ่น
พอดี
อันนี้บ่ได้อุ่นจังนี้มึนมัดอันนี้
แม่บ่อุ่น โอ้ตายแล้วก่อนบ่ได้
เอาโอเคสบายดีพี่น้องกันเดินทาง
โดย
วันนี้โดยสบายดีน้องโมเดินทางเป็นน้ำกันเอานี่เอายาดมสมุนไพร เอาไว้เพื่อเมารถเมาหยังพี่น้องหากบ่เมาดอกเสืออยู่น้องโมนี่ตาชัยม่อง
ข่อยพี่มาเบิ่ง
โอเคพี่น้องเนาะประเตียงขอตัวเดินทางกันเด้อต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน ที่เข้ามาติดตามรับชมและก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเตียงและทีมงานพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพี่น้องนี่เนาะสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ทั้งทีมงานเฮานี่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย5คนทั้งน้องโมพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะสู้ๆพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบายเด้อโดย
บ๊ายบาย โอ้ยเนาะอันไม่กันชันกับคอตกเหงาอยู่บ๊ายบายเด้อน้องโม โด